สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนานะจะมาพาฝึกท่าที่ช่วยลดหน้าท้องแบบง่ายๆกันอีกแล้วล่ะค่ะ ใครที่ไม่เคยออกกำลังกายหรือไม่เคยฝึกโยคะก็สามารถฝึกตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆค่ะ แค่เสื่อหนึ่งพื้นหรือจะฝึกบนที่นอนก็ได้เลย แต่ถ้าฝึกบนพื้นเปล่าๆอาจจะเจ็บก้นนิดนึงเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ เราเริ่มจากนั่งชันเข่าขึ้นมาเลยนะคะ เท้ากว้างเท่าสะโพกนะคะ ใครสะโพกกว้างมากก็ขยับเข้ามาให้มันแคบลงสักนิดหนึ่งนะ กว้างประมาณนี้เนาะ ขยับเท้าลาดออกไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องชันเข้ามาให้ชิด เวลานั่งนะคะ ฝึกโยคะทุกครั้งพยายามยืดหลังให้ตรง ยกสองแขนขึ้นชิดหูค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกางแขนลดมือลงมา แล้วเอามือมาแนบที่หน้าแข้ง แขม่วท้องก้มตัวลงไปด้านหน้า กดหน้าท้องชิดต้นขา หายใจเข้าเกร็งท้องยกอกขึ้นมาข้างบน ยกสองแขนด้วย หายใจออกกางแขนลดมือลงมาแตะที่ขา แขม่วท้องก้มตัวลงข้างหน้า หายใจเข้าขึ้น หายใจออกวาดแขน พับตัวลง แขม่วท้อง หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้น หายใจออกพับตัวก้มลงไป หายใจเข้าขึ้น หายใจออกพับตัวก้มลง หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้น หายใจออกกางแขนลดมือลงมา วางข้อศอกสองข้างลงไปที่พื้นด้านหลัง ศอกหัวไหล่เรานะคะให้มันตรงกันเนาะ กดศอกยืดอกไว้ ยืดอกไม่ให้หัวไหล่ตกลงไปแบบนี้ ยืดขึ้นมา หลังไม่แอนขึ้นนะคะ กดหลังลงมาเกร็งหน้าท้องหลังตรงค่ะ ล็อกเอาไว้ ชันเข่าขึ้นมาเท้าชิด ขยับเท้ากลับเข้ามา หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น 90 องศา เหยียดขาให้ตึง ยกเท่าที่ได้ค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หายใจออกเกร็งหน้าท้องค่อยๆลดขาลงไปหาพื้น ใครไหวอยากให้ขาแตะพื้น ใครไม่ไหววางลงไปเลย แล้วชันเข่ากลับเข้ามาเท้าชิด ยกขาซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกลดขาซ้ายลงไปหาพื้น ใครไหวอยากให้ขาแตะพื้น ชันเข่า ยกขาขวาหายใจเข้า หายใจออกลดขาลง ชันเข่า ขาซ้ายยกหายใจเข้าค่ะ หลังไม่แอน หายใจออกลดขาลง ชันเข่ากลับ ยกขาขวา ลดขาลงไปด้านหน้า ชันเข่า ขาซ้ายยกขึ้น ลดขาลงไปข้างหน้า ชันเข่า อีกสองรอบ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้ายก หายใจออกลดขาลง ยืดอกไว้ ยืดอกไว้ เกร็งท้อง ชันเข่า ยกขาซ้าย อย่าให้หลังแอน ลดขาลง ชันเข่า รอบสุดท้าย ยกขาขวา ลดขาลงไปด้านหน้า ชันเข่าค่ะ ยกขาซ้าย ลดขาลงไปข้างหน้า แล้วชันเข่า ใครเมื่อย มือดันพื้น ยกอกกลับขึ้นมาก่อน ดัดหลังมือยืดแขนไปข้างหน้า หายใจเข้ายกแขนขึ้น ยืดแขนตึง หายใจออกกางแขนลดมือลงมา กดข้อศอกกลับลงไปด้านหลังเหมือนเดิม ยืดอกไว้หลังไม่แอน กดก้นนะคะ กดสะโพกลงมา เขม่าท้อง ชันเข่าเท้าชิด ยกขาขวาขึ้น 90 องศาค่ะ คราวนี้ให้เราวนขาออกไปทางด้านขวา วนลงไปด้านล่าง ชันเข่ากลับ สลับข้างยกขาซ้าย วนขาออกไปทางซ้าย ยืดขากลับไปข้างหน้า ชันเข่ากลับ ยกขาขวา เอียงขาออกไปด้านข้าง แล้ววนลงไปค่ะ ยืดขาตึง ชันเข่า หายใจเข้ายกขาซ้าย หายใจออกวนขาลงไปด้านล่าง ใกล้กับพื้นไว้ ชันเข่า หายใจเข้ายกขาขวา หายใจออกวนขาลงไปด้านล่าง เหยียดขาตึง เกร็งท้อง ชันเข่ากลับ ยกขาซ้าย หายใจเข้า หายใจออกวนขาลงไปด้านล่าง ชันเข่า ยกขาขวา วนขาลง ชันเข่าค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น วนขาลงไปเกร็งท้องไว้ ชันเข่า อีกหนึ่งรอบยกขาขวาหายใจเข้า หายใจออกวนขาลงไปด้านล่าง ชันเข่ากลับมา ยกขาซ้ายขึ้น วนออกไป ชันเข่ากลับเข้ามา มือกดพื้นแล้วดันตัวกลับขึ้นมานั่ง ดัดหลังมือค่ะยืดแขนออกไปข้างหน้า ยืดแขนขึ้นข้างบนเหยียดให้ตึง กางแขนแล้วลดมือลงมา เก็บขาสองข้างไปข้างหลังตั้งเข่าขึ้นมา ตั้งเข่าในท่าคลานนะคะวางหลังเท้าราบขยับเท้าเราให้กว้างเท่าสะโพกแขนกว้างเท่าหัวไหล่ ตั้งข้อมือให้ตรง ใครที่หลังแข็งหลังตึงมากหน่อยขยับมือเลื่อนออกไปข้างหน้าเล็กน้อยเวลาที่เราโยกตัวไปข้างหน้าพยายามให้ข้อมือกับหัวไหล่ตรงกัน ใครที่หลังยืดหยุ่นดีแล้วถอยมือลงมาเลยค่ะ ตั้งโพสิชันนี้ตามนานะเลยนะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆโยกตัวไปข้างหน้ากดหน้าขา แอนหลังเชิดคางมองขึ้น ใครตึงมากกดลงได้แค่ไหนเราไปแค่นั้น ไม่ให้หัวไหล่ยู่ไปหาหูแบบนี้มือผลักพื้นยืดอกขึ้นมา กดหัวไหล่ลงมือผลักค่ะแล้วยกก้นตั้งเข่ากลับขึ้นมาในท่าคลาน วางศอกสองข้างลงไปที่พื้นก่อน มือผลักพื้นยกอกกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกโยกตัวไปข้างหน้าค่อยๆแอนหลังกดหน้าขาลงไปเท่าที่เราไหว ตึงสุดแค่ไหนหยุดไว้ตรงนั้นแล้วเชิดคางมองไปด้านหน้า ขมวท้อง หายใจเข้ามือผลักพื้นตั้งเข่ากลับมาตรงกลาง หายใจออกวางศอกสองข้างลงพื้นข้อศอกกับข้อมือตรงแนวเดียวกัน ศอกไม่กางนะคะ มือผลักพื้นยกอกกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกโยกตัวไปข้างหน้าค่อยๆแอนหลังกดหน้าขาลงลงได้แค่ไหนหยุดไว้แค่นั้นไม่ต้องรีบ มือผลักพื้นตั้งเข่ากลับขึ้นมา วางศอกสองข้างลงไปที่พื้น อีกสองรอบค่ะ หายใจเข้าตั้งเข่า หายใจออกโยกตัวไปข้างหน้า แอนหลังกดหน้าขา ได้แค่ไหนหยุดไว้เท่านั้นนะคะ ไม่กลั้นลมระหว่างค้างท่า หายใจเข้าตั้งเข่ากลับมาตรงกลาง หายใจออกวางข้อศอกสองข้างลงไปที่พื้น มือผลักพื้นยกอกกลับขึ้นมา รอบสุดท้าย โยกตัวไปข้างหน้า ค่อยๆกดหน้าขา แอนหลังชัดคางค้างท่านิ่งไว้ เขม่าท้องด้วยนะคะ หายใจเข้ามือผลักพื้นตั้งเข่ากลับมาตรงกลาง หายใจออกวางศอกสองข้างลงไป มือผลักพื้นค่ะแล้วดันสะโพกถอยไปข้างหลังเลย วางก้นวางหน้าผากเมาคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก ดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบาๆค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะถ้ามีเวลาก็ลองทำซ้ำดูนะคะนานาเชื่อว่าท่าเนี่ยไม่ยากเลยค่ะสามารถทำได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ